พ่อบ้านราชาปีศาจ322เฮ้ยช่างเถอะ ที่เจ้ามาในวันนี้ก็เพื่อมาเอาโอสถทะลวงปราณสินะ ง่ายๆก็แค่มาชิงมันไปจากข้า แต่จะทำได้ไหมมันก็อีกเรื่อง ว่ายังไงเข้ามา ขอดูฝีมือที่แท้จริงของเจ้าหน่อย <laughs> เห็นข้าโง่หรือไง ให้มาสู้กับเจ้าในถิ่นของเจ้าเนี่ยนะทำอะไรโง่ๆคิดว่าข้าจะเล่นด้วยเหรอบ้าน่ะ เฮ้ยแน่นอนมันก็จริงของเจ้า ถ้าเจ้าไม่เอาด้วยแบบนั้น แล้วเจ้ามาทำไมกัน เพราะถ้าเจ้าชนะข้าไม่ได้เจ้าก็เอามันไปไม่ได้เช่นกัน เอ๊ะหืม เมื่อกี้เจ้าว่าไงนะ เอ๊ะ เจ้านั่นมันทำได้ยังไง โอ้ เจ้าเด็กนั่นมันเคลื่อนไหวไปตอนไหนกัน เอ๊ะแม้แต่ข้าที่ดูอยู่ยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเขาเลยแปลกจริงๆ ฮ่าข้ามาเพื่อเอาโอสถทะลวงปราณตอนนี้ข้าก็ได้มาแล้วด้วย เมื่อเสร็จธุระแล้วก็ ลาขาดละ เออคือ คุณชายใหญ่นี่มัน แหวนของจริงล่ะเอามานี่ <laughs> คุณชายใหญ่ช่างปรีชานัก ที่มอบแหวนที่เก็บโอสถทะลวงปราณของจริงให้กับข้าล่วงหน้าไว้ก่อน <laughs> ถ้าเจ้าจั่วฟานกลับไปแล้วเห็นว่าในแหวนนั่นไม่มีอะไรเลย คงได้คลั่งจะเป็นบ้าแน่ <laughs> นี่มันก็แค่ป้องกันตื้นๆ แต่มันก็คงไม่คิดว่าทางเราเองจะใช้แผนแบบนี้ คิดว่าข้าจะยอมมอบโอสถนี้ให้มันง่ายๆเลย และนั่น ไอ้เจ้าโง่เอ้ย แต่เจ้านั่นมันก็ไวมากจริงๆ จั่วฟานเป็นคู่ต่อสู้ที่เคี้ยวไม่ง่ายซะแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มัน ไอ้บัดซบจั่วฟาน เฮ้ยเฮ้ย หืม จะแหกปากเรียกข้าทำไม เอ๊ะ อะไรกันหรือว่าอีกแล้ว <sighs> จริงที่ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะกลัวถึงขั้นใช้แผนตื้นๆแบบนั้น ถึงขั้นซ่อนขวดโอสถทะลวงปราณของจริงไว้แล้วเอาแหวนปลอมมาหลอกข้า <sighs> หรือว่าเจ้าเองก็ไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะข้าได้ แก เอ้ย ข้าก็ไม่เคยพูดสักหน่อยว่าข้าถือโอสถเอาไว้ในมือ ก็แค่ชูมือขึ้นก็แค่นั้น เป็นเจ้าเองนะ ที่เข้าใจผิดจะมาโทษ ข้าได้ยังไง โอ้ ไปเรื่อยเลยนะ ช่างเถอะยังไงข้าก็ได้โอสถมาแล้ว งั้นครั้งนี้คงต้องลาขาดของจริงแล้ว ลาก่อนทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ หายไปแล้ว มันใช้ลูกไม้แบบไหนกันฟะเนี่ย เอ๊ะ แวบไปแวบมา ไร้ร่องรอยแบบนี้มันแปลกเกินไปแล้ว เอ๊ะ คุณชายใหญ่ แบบนี้ทางเราก็แพ้นะสิ ที่สำคัญเลยคือจั่วฟานมันมีวิชาแปลกๆ เราคาดการเคลื่อนไหวของมันไม่ได้เลย แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงกันดีขอรับ ถ้ามันไม่ติดกับดักที่เราวางไว้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง มันสามารถฆ่าเราได้ตลอดเวลา แต่เราไม่สามารถสัมผัสถึงเจ้านั่นได้เลย แบบนี้เราวิกฤตแน่ ไม่มีปัญหาหรอก เรื่องนี้ท่านเหลิงก็คาดการณ์ไว้แล้ว ที่ผ่านมาเจ้านั่นมันก็เคลื่อนไหวมาตามแผนที่เราวางไว้ตลอดไม่ใช่หรือ หรือว่าท่านจะบอกว่า เอ๊ะ เข้าใจแล้ว งั้นข้าจะไปตามหาคนที่หนีหัวซุกหัวซน และสั่งสอนพวกมันซะ ไม่จำเป็น จั่วฟานทำให้เจ้าพวกนั้นกลัวจนหัวหดไม่กล้าทำอะไรจนเป็นภาระไปแล้ว ปล่อยให้พวกมันเน่าตายอยู่ในเทือกเขานี่ซะ แค่ไปตามหาคนที่ยังไม่ได้มารวมกลุ่มก็พอ ให้คนพวกนั้นมาช่วยงานแทนแล้วกัน เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่าคนที่อยู่กับเราก่อนหน้านี้ก็ทำงานให้พวกเรามานาน จะให้ พวกข้าปล่อยมันก็ พวกเจ้าคงแยกช่วยเหลือกับภาระ ออกสินะ แยกให้ออกนะ ช่วยเหลือกับภาระ ช่วยเหลือคือการพยายามผลักดันช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ แต่ภาระคือสิ่งที่จะเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้ และในช่วงเวลาสำคัญมันจะทำให้เจ้าไม่รอดก็ได้ คนเหล่านั้นในอดีตเขาอาจจะเคยช่วยเหลือเราไว้ แต่พวกเขาก็ถูกจั่วฟานควบคุมจิตใจไปแล้ว ฉะนั้นตอนนี้ พวกเขากลายเป็นภาระเราไปแล้ว เพราะไม่อาจช่วยจัดการจั่วฟานได้อีกต่อไป หากยังจะพาพวกเขามาทำภารกิจต่อบางทีอาจเป็นพวกมันซะเองที่ทำให้เราตกที่นั่งลำบาก เป็นข้า ข้าจะโยนมันทิ้งไป ไม่ก็โดนพวกมันลากไปให้จั่วฟานฆ่าก็แค่นั้น โอ้เฉียวอยู่ซาน เจ้าไม่สงสัยหรือว่าทำไมข้าถึงปล่อยกลุ่มของสำนักบุปผาไปตอนนั้น ข้าจะบอกก็ได้ เพราะเจ้าพวกนั้นจะกลายเป็นภาระให้เจ้าจั่วฟานยังไงล่ะ และด้วยกองกำลังใหญ่โตขนาดนั้นของชูชิงเฉิง มันก็ทำให้เราจับดูการเคลื่อนไหวของเจ้าจั่วฟานได้ง่าย และแบบนั้นมันก็จัดการได้ง่ายด้วย <laughs> ต่อให้จั่วฟานมันจะรู้เรื่องนี้ มันก็ทำอะไรไม่ได้ เอาล่ะ เจ้าจะทำยังไงต่อล่ะ เจ้านั่นเป็นคนแบบนั้นสินะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรตอนนั้นถ้าข้าไม่นิ่งเอาไว้ หยางฟูคงไม่รอดแล้ว เจ้านั่นมักเลือกจะกำจัดสิ่งน่าสงสัยมากกว่าจะเก็บมันไปคิด ในแง่ของจิตวิทยาแล้วข้าคงเสียเปรียบ เพราะมีภาระอยู่ทุกที่ ข้าที่เดินทางสายมารมันก็ต้องโหดเหี้ยมไร้ปราณี ก็เข้าใจอยู่ แต่ข้าที่มีภาระมากขนาดนี้จะเอาอะไรไปสู้กับมันกัน ต้องรีบให้พวกมันหากุญแจแล้วรีบเข้าประตูไป เป็นทางเดียวที่เราจะทำตามใจอยากได้ โถ่เว้ย จบแล้วนะครับสำหรับตอน 322 อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณมากครับ และจะพัฒนาต่อไป ขอขอบคุณอีกครั้งครับ